โหตามเมื่อกี้อย่างกระตุก ทำมานานแค่ไหน
skill cooldown อยู่
อืม โอเค ก็อยู่เมืองนี้ได้ยาว กูเป็นอะไรชอบฟันคาตานะเล่น ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกัน ใช้งานมันหนักจริง เมื่อเช้าเนี่ยโทรศัพท์ โอ้โห มันก็ไม่ใช่เครื่องถูกๆด้วยว่ะ มันร้อนเร็วอย่างนี้นะ มันไม่ใช่ระบบของ iOS นะเว้ย Android อะเนี่ย เฮ้ย เสียงอะไรวะ เสียงอะไรก็มาเหอะ ให้หมดอะ ให้ผมผมให้หมดครับ ถ้าพี่สดพอ อืม มาตายตอนกูแลกของไปแล้วด้วยนะ
ช่วยด้วย
เยี่ยมไปเลยเพื่อน เยี่ยมไปเลย อยู่ไกลจัด เออจริงแหละคนดู ใครจะไปคิดว่ามันจะตายตอนเราแลกของ
ไปตรงนั้น
น่าจะไม่ได้ไอ้นี่แหละ เขาเรียกอะไรอ่ะ ทำไมกูมองไม่เห็นวะ เล่นซองนี้ดีกว่า ใช้ประโยชน์หลายๆอย่าง
ตรงนี้โต้ตอบได้
ยิงสามนัดจุกสามนัดจุกอ่ะ ถ้าภายในสิบสองนัดที่มันไม่ตายก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วแหละ มึงใช้มึงคงจะใช้ skill เอ่อลูกูเอต้าปะจำไม่ได้เหมือนกันที่มันยิ่งยิงแล้วเลือดยิ่งเพิ่ม อันนี้ไม่แน่ใจ เปิดโดรนเช็คก่อนเลย ไอ้ขวานี่ระวังง่ายอยู่แล้วแต่เหลี่ยมซ้ายนี่ไม่ค่อยมั่นใจตัวเองอะ เพื่อนมันไม่สนใจของเลย ขอที่ชุบนะจ๊ะหายากเหลือเกิน บางทีในกล่องที่มันเปิดฟรีบางทีมันก็มีนะแต่มันน้อยมากที่จะ drop
ตรงนี้โต้ตอบได้
ค่อนข้างชิล อันนี้มัน เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะเก็บมาทำไมเนี่ย ไอ้จริงๆไอ้นี่มันก็ควรเก็บไว้อยู่นะ ไม่รู้ว่ามีกระสุนมันไหม ไม่มีกระสุนมันไอ้ระเบิดอะไรก็ใช้ไม่ได้ อุ้ยเห็นแล้วอยากได้ซองชาร์จอะ เอาไงดีวะ เอาดีไหม ไม่เอาเดี๋ยวหักห้ามใจตัวเอง ตามเมื่อกี้เล่นมาแล้ว หึ มีตัวเหรอ ตาย
Double kill.
ง่ายที่จะเข้าหัวอยู่วิ่งมา เพื่อนมึงหิวคิวอ่ะเพื่อน เย็ด คลิปเพื่อนกูอย่างตึง มีทิ้งร่างทรายไว้ด้วย เฮ้ยกูด้วยก็มูลาด อาร์ โอ วี เดี่ยว โอ้โหมึงดูมันสโลว์คนดู เอาซะกูเดินไม่ได้เลย
Triple kill.
ตอนนี้อันนี้หมดแล้ว บังไฟแสนหมดละ
ช่วยด้วย
เอาชัวร์ดีกว่า มันเยอะเหลือเกิน ออกมาตั้งหลักก่อน มึงตายได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะเพื่อน ได้อีกแค่ครั้งเดียว โอเค ตายแล้ว หืม
Quadra kill.
อุ้ยเกือบตายแล้วนะนะ
Dominating.
ผมยังไม่ตายว่ะคุณดู ผมยังอยู่ ผมยังอยู่ ผมยังอยู่คุณดู ใจเย็นใจร่มๆไว้ ผมยังอยู่ ผมยังอยู่ ยังอยู่ ยังอยู่ดี ยาใหญ่สิบสองได้อยู่ แต่เหลือสองตี้
skill cooldown อยู่
Unstoppable.
เอาดิ ยิงมาดิ กูยิงเจ็บแล้วนะ เออ
Rampage!
ชิวจัดอะคุณดู ไหวชิว ชิวจัดนะครับจ้ะ ขึ้น heroic แบบ perfect อ่า ก็ซีซั่นที่สิบสี่แล้ว ไม่ดีหมายถึงขึ้นอันนี้นะ ถ้าเป็น rank จริงๆ ไม่รู้ว่าสามสิบเท่าไหร่แล้วนะจำไม่ได้เหมือนกัน
That helped me work up my appetite.
ถ้าเกิดใครชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับนะ
Mukbang time!
กลับมาแล้วนะ สำหรับ Free Fire นะครับผมบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อ